ชีวิตคริสเตียนที่ปกติตอนที่สิบสี่ จุดประสงค์แห่งกิตติคุณ สำหรับบทสุดท้ายของเรานี้เราจะใช้เรื่องราวในหนังสือกิตติคุณเรื่องหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของบทนี้ คือเรื่องที่เกิดขึ้นภายใต้ร่มเงาแห่งไม้กางเขน ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นหมายสำคัญแห่งการพยากรณ์ด้วย ในเวลาที่พระองค์ประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธาเนีย ในเรือนของซีโมนคนโรคเรื้อนนั้น ขณะเมื่อทรงเอนพระกายเสวยพระกยาหารอยู่ มีหญิงคนหนึ่งถือพระอบหยกบรรจุน้ำมันหอม คือน้ำมันนารดาอันบริสุทธิ์ ซึ่งมีราคามากมาเฝ้าพระองค์ แล้วทุบพระอบหยกนั้น เทน้ำมันหอมลงบนพระเศียรของพระองค์ แต่พระเยซูตรัสว่า ให้เธอทำไปเถิด ไปกวนใจเธอทำไม เธอได้กระทำสิ่งดีงามบนกายของเรา เราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่า กิตติคุณนี้จะประกาศในที่ไหนๆทั่วโลก การซึ่งหญิงนี้ได้กระทำก็จะเลื่องลือไป เป็นที่ระลึกถึงเธอที่นั่น มาระโกบทที่สิบสี่ ข้อสาม ข้อหก และข้อเก้า พระองค์ทรงกำหนดไว้เช่นนี้ว่า เรื่องราวของมาเรียที่ใช้น้ำมันหอมมาชโลมบนพระเศียรของพระองค์ จำต้องประกาศไปพร้อมกับกิตติคุณของพระองค์ สิ่งที่นางมาเรียกระทำนั้น จำต้องควบคู่ไปกับสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำ พระองค์ตรัสด้วยพระองค์เองเช่นนี้ พระองค์ทรงประสงค์ให้เราเรียนรู้อะไรในเรื่องนี้เล่า ข้าพเจ้าคิดว่าเราทุกคนต่างรู้ดี เป็นเรื่องราวของมาเรียที่ใช้น้ำมันหอมชโลมพระเยซูนั้น หนังสือกิตติคุณโยฮันได้บอกกับเราอย่างชัดเจนแล้วว่า เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นหลังจากที่น้องชายของเธอเป็นขึ้นมาจากตายไม่นาน เราสามารถคาดคะเนได้ว่าครอบครัวของเธอไม่ใช่คนมั่งมี เธอกับน้องสาวของเธอต้องทำงานบ้านด้วยตัวเอง เพราะในพระคัมภีร์ได้บอกกับเราว่า ในการเลี้ยงครั้งนั้น มาธาก็ปรนนิบัติอยู่ โยฮันบทที่สองข้อสอง เทียบลูกาบทที่สิบข้อสี่สิบ ไม่มีข้อสงสัยเลยว่า เธอทั้งสองต้องใช้สอยเงินทองด้วยความระมัดระวังจริงๆ แต่ว่าคนหนึ่งในระหว่างพี่น้องทั้งสองนี้ คือมาเรียได้นำเอาน้ำมันนารดาบริสุทธิ์ ซึ่งมีราคามากถึงสามสิบชั่ง ที่เธอได้เก็บรักษาไว้อย่างทนุถนอมนั้น ชโลมลงเหนือพระกายของพระองค์ทั้งหมด ตามความคาดคิดของมนุษย์แล้ว เห็นว่าการกระทำเช่นนี้ เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ สิ่งที่เธอถวายแด่พระองค์นั้น เกินกว่าที่พระองค์ควรรับ ดังนั้นยูดาห์จึงได้นำหน้า และสาวกคนอื่นๆ ก็สนับสนุนเห็นพ้องด้วย โดยบ่นกล่าวโทษต่อมาเรียว่าเป็นการกระทำเสียเปล่า แต่มีบางคนไม่พอใจพูดกันว่า เหตุใดทำให้น้ำมันหอมนี้เสียเปล่า เพราะว่าน้ำมันนั้นถ้าขายก็คงได้เงินกว่าสามร้อยเดนาริอัน แล้วแจกให้คนจนก็ได้ พวกเขาก็โกรธกริ้วผู้หญิงนั้น มาระโกบทที่สิบสี่ข้อสี่ถึงห้า ข้าพเจ้าเชื่อว่าในที่สุดพระองค์ทรงประสงค์ให้เราทุกคน ร่วมพิจารณาความหมายที่ได้รวมอยู่ในคำว่าเสียเปล่านี้ อะไรคือเสียเปล่าเล่า หมายความว่าให้มากเกินไป เกินกว่าที่จำเป็น นี่คือเสียเปล่า ทั้งๆที่มีเงินเพียงหนึ่งชิลลิ่งก็เพียงพอแล้ว หากท่านได้ให้ไปหนึ่งปอนด์ นี่ก็คือการเสียเปล่า หากสองตำลึงก็พอแล้ว แต่ท่านได้ให้หนึ่งชั่ง นี่ก็คือการเสียเปล่า งานชิ้นหนึ่งหากใช้เวลาเพียงสามวันก็เพียงพอแล้ว แต่ท่านเสียเวลาไปห้าวัน หรือหนึ่งสัปดาห์ นั่นก็คือการเสียเปล่า ดังนั้นความหมายของคำว่าเสียเปล่า จึงให้เรามองเห็นว่าท่านได้เสียสละไป มากมายสำหรับเรื่องเล็กน้อย และคนหนึ่งคนใดได้รับสิ่งของที่คนเป็นอันมาก เห็นว่าไม่สมควรได้รับ นั่นแหละก็คือการเสียเปล่า แต่ให้เราจดจำไว้ว่า พระองค์ตรัสว่า ไม่ว่ากิตติคุณนี้จะประกาศที่ไหนๆทั่วพิภพนี้ จะต้องประกาศเรื่องราวที่เรากำลังพูดถึงในขณะนี้ เพราะเหตุใด เพราะเหตุพระองค์ทรงประสงค์ให้กิตติคุณที่ประกาศไปนั้น ได้บังเกิดผล ประดุจสิ่งที่มาเรียได้กระทำนั้น นั่นหมายความว่าทุกคนควรเข้าหาพระองค์ และนำเอาตัวของเขาเอง มอบให้แก่พระองค์โดยเปล่าๆ นี่คือผลที่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงเสาะหาและต้องการ ปัญหาของการให้พระองค์อย่างเสียเปล่า สำหรับพวกเรานั้น เราต้องพิจารณาดูในสองแง่สองมุมคือ ในมุมของยูดาห์มุมหนึ่ง โยฮันบทที่สิบสองข้อสี่ถึงหก และในมุมของสาวกอื่นๆอีกมุมหนึ่ง มัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อแปดถึงเก้า บัดนี้เราจะมาร่วมพิจารณาดูกัน สาวกทั้งสิบสองคนต่างเห็นว่าเป็นการเสียเปล่า สำหรับยูดาห์นั้นไม่เคยเรียกพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย ดังนั้นทุกสิ่งที่กระทำต่อพระองค์นั้น เขาเห็นว่าเป็นการเสียเปล่าอย่างแน่นอน ไม่เพียงเป็นน้ำมันหอมเท่านั้นที่เสียเปล่า แม้แต่น้ำธรรมดาก็เสียเปล่าด้วย ในที่นี้ยูดาห์เป็นตัวแทนของโลกนี้ ในสายตาของชาวโลกเห็นว่าการที่เราทั้งหลายปรนนิบัติพระองค์และมอบถวายตัวเองทั้งหมดให้กับพระองค์เพื่อจะปรนนิบัติพระองค์นั้นเป็นการเสียเปล่าทั้งสิ้น พระองค์ไม่เคยได้รับความรักอะไรจากชาวโลกเลย พระองค์ไม่มีฐานะใดๆเลยในใจของชาวโลก ดังนั้นไม่ว่าจะให้อะไรแก่พระองค์ เขาก็เห็นว่าเป็นการเสียเปล่าทั้งสิ้น มีหลายคนได้พูดไว้ว่า คนคนหนึ่งเขาจะประสบผลสำเร็จอย่างงดงามในโลกนี้ ก็ต่อเมื่อเขาไม่ใช่เป็นคริสเตียน เพราะว่าในสายตาของชาวโลก เห็นว่าคนหนึ่งคนใดที่มีความสามารถ มีพรสวรรค์มากมาย จะเป็นเรื่องที่น่าละอายที่สุดหากเขาไปปรนนิบัติพระเจ้า เขาเหล่านั้นมีความคิดเห็นว่า การที่บุคคลเช่นนี้ไปปรนนิบัติพระเจ้า เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆ เขาเหล่านั้นจะพูดว่า คนที่ใช้การได้ดีเช่นนี้ กลับกลายเป็นการเสียเปล่าแท้ๆ ข้าพเจ้าต้องขออภัยด้วย ที่ยกเอาตัวอย่างของข้าพเจ้าเองมาพูด ในปีคศหนึ่งเก้าสองเก้า ข้าพเจ้าได้กลับจากเซี่ยงไฮ้ มายังเมืองปูโจวบ้านเกิดเมืองนอนของข้าพเจ้า วันหนึ่งข้าพเจ้าถือไม้เท้าเดินอยู่บนถนนสายหนึ่ง เนื่องจากสุขภาพของข้าพเจ้าทรุดโทรมมาก ข้าพเจ้าได้พบอาจารย์คนหนึ่ง ผู้เคยสอนข้าพเจ้าเมื่ออยู่ในมหาวิทยาลัย เขาได้พาข้าพเจ้าเข้าไปในร้านเครื่องดื่มแห่งหนึ่ง เราทั้งสองได้นั่งที่ร้านนี้สักครู่หนึ่ง เขาได้พินิจดูข้าพเจ้า ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า และจากเท้าจรดศีรษะอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเขาบอกกับข้าพเจ้าว่า ตอนที่คุณเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย เราทุกคนต้องตาต้องใจคุณมาก ต่างก็คิดว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ไม่เคยคาดคิดเลยว่าคุณจะตกอยู่ในสภาพการเช่นนี้ เขาใช้สายตาที่เฉียบแหลมจ้องมองข้าพเจ้า และได้ท้าทายข้าพเจ้าด้วยคำถามที่เฉียบคมเช่นนี้ ข้าพเจ้าต้องยอมรับว่า ขณะที่ข้าพเจ้าได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ ข้าพเจ้าคิดอยากจะร้องไห้ออกมา ใช่แล้ว สุขภาพของข้าพเจ้า อนาคตของข้าพเจ้า ทุกสิ่งของข้าพเจ้า ล้วนสูญสิ้นไปหมด และบัดนี้ข้าพเจ้าได้พบกับอาจารย์ ที่เคยสอนกฎหมายให้กับข้าพเจ้า ผู้ได้ถามข้าพเจ้าเช่นนี้ว่า ท่านจะยังปล่อยให้เหตุการณ์เช่นนี้ เลวร้ายลงไปอีก โดยที่ไม่สำเร็จการงานใดๆเลยแม้แต่สิ่งเดียว และไม่มีอะไรคืบหน้าแม้แต่นิดเดียวเลยหรือ แต่ว่าในชั่วพริบตาเดียวนั้น ข้าพเจ้าได้ประสบการณ์ว่า อะไรคือพระวิญญาณแห่งสง่าราศีของพระเจ้า ที่สถิตอยู่ภายในตัวข้าพเจ้า เป็นครั้งแรกในชีวิตของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้ายอมรับว่า ข้าพเจ้าได้รู้จักความหมายของคำนี้อย่างแท้จริง ขณะที่ข้าพเจ้าคิดถึงว่า ตัวข้าพเจ้านี้สามารถทุ่มเทชีวิตของตนเอง เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้านั้น ภายในจิตของข้าพเจ้า เต็มด้วยสง่าราศี เวลานั้นภายในตัวของข้าพเจ้า เต็มด้วยสง่าราศีแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจริงๆ ข้าพเจ้าสามารถเงยหน้าขึ้น และทูลต่อพระองค์อย่างเต็มปากว่า โอ้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า สรรเสริญพระองค์ ทางที่ข้าพเจ้าเลือกนี้ ประเสริฐเลิศที่สุด ไม่มีสิ่งใดดีงามเหนือสิ่งนี้อีกแล้ว สำหรับอาจารย์ของข้าพเจ้าแล้ว การปฏิบัติพระเจ้านั้น เขาเห็นว่าเป็นการเสียเปล่าทั้งสิ้น แต่ว่านี่คือจุดประสงค์ของกิตติคุณ เพื่อเราจะได้มีการคำนวณอย่างแท้จริง สำหรับคุณค่าขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ยูดาห์เห็นว่าการกระทำเช่นนี้ เป็นการเสียเปล่ามากเกินไป เราสามารถนำเอาเงินทองเหล่านี้ไปใช้ในการงานอื่นๆ ในโลกมีคนจนมากมาย เหตุใดไม่นำเงินเหล่านี้มาช่วยเหลือคนจน โดยทำบุญสร้างกุศลและทำประโยชน์ทางด้านสังคมสงเคราะห์อย่างแท้จริงเล่า เหตุใดต้องเอาน้ำมันหอมนั้นเทลงที่พระบาทของพระองค์เล่า เทียบโยฮันบทที่สิบสองข้อสี่ถึงหก ความเข้าใจของชาวโลกก็เป็นเช่นนั้นแหละ ท่านจะไม่สามารถใช้ชีวิตของท่านให้มีคุณค่ามากกว่านี้หรือ ท่านไม่สามารถกระทำการงานที่ดีกว่านี้อีกสักหน่อยหรือ ท่านไม่สามารถกระทำการงานที่ดีกว่านี้อีกสักหน่อยหรือ ท่านได้มอบตัวเองแก่พระองค์ทั้งหมด เช่นนี้ไม่มากเกินไปหรือ ก็สมควรแล้วที่มนุษย์เราจะปฏิบัติต่อพระองค์เช่นนี้ สมควรแล้วที่มนุษย์เราจะเป็นเชลยของพระองค์ สมควรแล้วที่ข้าพเจ้าจะเป็นอยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น พระองค์ทรงสมควรจะได้รับ ชาวโลกจะพูดอย่างไรสำหรับเรื่องนี้ ก็ไม่เป็นไร พระองค์ตรัสว่า อย่าว่าเขาเลย ไปกวนใจเขาทำไม ด้วยเหตุนี้เราก็ไม่ต้องสนใจ ปล่อยให้ชาวโลกพูดตามความพอใจของเขาเถิด ให้เรายืนอยู่บนฐานนี้อย่างมั่นคงโดยตลอด เพราะพระองค์ตรัสว่า เขาได้กระทำการดีแก่เราแล้ว ในทันทีที่ตาของเราได้ถูกเปิดออก เราจะเห็นคุณค่าที่แท้จริงแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แล้วเราจะไม่มีอะไรที่ว่ามากเกินไปสำหรับพระองค์ ข้าพเจ้าไม่ประสงค์จะพูดถึงยูดาห์มากไปกว่านี้ ต่อไปนี้ให้เรามาพิจารณาดูกริยาท่าทีของสาวกคนอื่นๆ เพราะว่าผลสะท้อนของพวกเขาที่มีต่อพวกเรานั้นมีมากกว่ายูดาห์ ชาวโลกจะว่าเราอย่างไร เราไม่สนใจเท่าไหร่นัก เรายังทนได้ แต่สำหรับคริสเตียนที่ควรจะมีความเข้าใจแล้ว เรามักสนใจในสิ่งที่พวกเขาพูด น่าเสียใจมากที่เราได้พบว่าพวกเขาเหมือนกับยูดาห์มากทีเดียว พวกเขาไม่เพียงใช้วาจา แต่ยังแสดงท่าทีไม่พอใจอีกด้วย ในพระคัมภีร์บอกว่า พวกสาวกของพระองค์เมื่อเห็นจึงไม่พอใจ จึงว่าเหตุใดทำให้ของนี้เสียเปล่า น้ำมันนั้นถ้าขายคงได้เงินมาก แล้วจะแจกให้คนจนก็ได้ มัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อ แปดถึงเก้า แน่นอนเราทุกคนรู้ว่าท่ามกลางคริสเตียนนั้น มีกริยาท่าทีทั่วไปอย่างหนึ่ง คือพยายามจะใช้คุณค่าที่น้อยที่สุด เพื่อแลกกับพระคุณที่มากที่สุดของพระเจ้า แต่ว่าเราจะไม่สังเกตมากในประเด็นนี้ สิ่งที่เราจะสนใจนั้นลึกซึ้งกว่านี้อีกมาก ข้าพเจ้าขอบรรยายเช่นนี้ มีคนบอกท่านหรือไม่ว่า ที่ท่านนั่งนิ่งๆ ไม่กระดิก ไม่ทำอะไรให้มากกว่านี้ ไม่เป็นการปล่อยให้ชีวิตของท่านเสียเปล่าหรือ เขาเหล่านั้นจะพูดว่า ในที่นี้มีบางคนควรไปทำงานอย่างนั้น ก็จะทำประโยชน์ให้แก่ผู้คนและสังคมมากขึ้น เหตุใดพวกท่านจึงไม่กระตือรือร้นเลย ขณะที่เขาเหล่านั้นกำลังพูดอยู่นั้น ความคิดของเขามีแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้น เขาคิดว่าสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่ง ควรใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด ตามที่เขาคิดและเข้าใจนั้น คนจำนวนมากได้อ้างเหตุผลข้อนี้ ร้อนใจแทนผู้ทาสของพระเจ้า และเห็นว่าพวกเขาทำน้อยเกินไป เขาต่างคิดว่ากิจการของผู้รับใช้ของพระเจ้า จะสามารถแผ่กว้างขวางไปอีกมาก และพระเจ้าจะทรงใช้พวกเขามากขึ้น หากพวกเขาสามารถจะบุกเข้าไปในหมู่คณะหนึ่งคณะใดที่ยินดีต้อนรับเขา และสนใจเขาเป็นพิเศษ หรือสามารถเข้าไปยังสถาบันใดสถาบันหนึ่ง ข้าพเจ้าขอพูดถึงพี่น้องหญิงคนหนึ่งที่ข้าพเจ้ารู้จักมาหลายปีแล้ว ข้าพเจ้าได้รับการช่วยเหลือมากที่สุดในชั่วชีวิตของข้าพเจ้า เป็นเวลาหลายปีที่ข้าพเจ้าได้พบปะกับเธอ เธอเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้อย่างแท้จริง ถึงแม้ในขณะนั้นพวกเราหลายคนยังมองไม่เห็น ในเวลานั้นข้าพเจ้าร้อนใจมาก คิดว่าพระเจ้าไม่ทรงใช้เธอแล้ว ข้าพเจ้าพูดกับตัวเองเสมอว่า เหตุใดเธอจึงไม่ออกไปทำการประชุมบ้าง หรือออกไปทำงานในสถานที่บางแห่งบ้าง มัวแต่ซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆเช่นนี้ ไม่มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเลย สำหรับเธอแล้วเห็นจะเป็นการเสียเปล่าจริงๆ บางครั้งเวลาข้าพเจ้าไปหาเธอ ข้าพเจ้าบอกกับเธอด้วยเสียงร้องที่ดังมากว่า ไม่มีผู้ใดเหมือนกับท่านเลย ท่านรู้จักกับพระองค์เช่นนี้ และสามารถอ่านพระคัมภีร์อย่างมีชีวิตชีวา ท่านมองไม่เห็นความต้องการรอบด้านหรือ เหตุใดท่านไม่ออกไปทำงานบ้าง ท่านนั่งนิ่งอยู่ที่นี่ไม่ทำอะไรเลย จะไม่เป็นการเสียเวลาเปล่าๆ เสียกำลังเปล่าๆ เสียเงินทองเปล่าๆ และเสียทุกสิ่งโดยเปล่าๆหรือ แต่ว่าพี่น้องทั้งหลาย ไม่เลย สำหรับพระเจ้าแล้ว นี่ไม่ใช่สิ่งสำคัญประการแรก จริงอยู่พระองค์ทรงต้องการให้ท่านและข้าพเจ้าล้วนสามารถให้พระองค์ใช้การได้ พระเจ้าทรงห้ามข้าพเจ้าไม่ให้มีทัศนะสนับสนุนให้คนไม่กระตือรือร้น หรือเห็นชอบกับผู้อื่นที่ยึดถือกริยาท่าทีที่เอามือซุกไว้ในแขนเสื้อ แล้วมองดูอยู่ข้างๆด้วยอาการเพิกเฉยต่อผู้คนที่มีความทุกข์ร้อนทางฝ่ายโลก พระองค์ทรงบัญชาด้วยพระองค์เองว่า กิตติคุณนี้ต้องป่าวประกาศไปทั่วแผ่นดินโลก แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าประเด็นสำคัญนั้นอยู่ที่ไหน วันนี้ข้าพเจ้าหวนกลับไปดู จึงรู้ว่า พระเจ้าทรงใช้พี่น้องหญิงนั้นอย่างแท้จริงเพียงใด พระเจ้าได้ทรงอาศัยพี่น้องหญิงผู้นี้ ตรัสกับอนุชนกลุ่มหนึ่งที่กำลังรับการฝึกอบรมจากพระเจ้า สำหรับกิตติคุณของพระองค์ที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนั้น ข้าพเจ้าต้องขอบพระคุณพระเจ้าอย่างไม่รู้จักหมดสิ้นสำหรับพี่น้องผู้นี้ ถ้าเช่นนั้น เคล็ดลับคืออะไร เป็นเรื่องที่ชัดเจนมาก ขณะที่พระองค์ทรงชมเชยการกระทำของมาเรียที่หมู่บ้านเบธาเนียนั้น พระองค์ได้ทรงวางรากฐานแห่งการปฏิบัติทั้งหมดไว้ที่นั่นแล้ว คือให้ท่านนำทุกสิ่งที่ท่านมีอยู่ รวมทั้งตัวท่านเองด้วย เทให้แก่พระองค์ทั้งหมด ท่านกระทำเช่นนี้ก็เพียงพอแล้ว หากพระองค์ทรงยินยอมให้ท่านกระทำทุกสิ่งเหล่านั้น ปัญหาประการแรกไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า คนยากจนจะได้รับการช่วยเหลือหรือไม่ ปัญหาแรกคือ พระองค์ได้ทรงอิ่มหนำและทรงพอพระทัยหรือไม่ เราอาจสามารถนำการประชุมมากมาย และมีส่วนในการประกาศกิตติคุณนั้น เราไม่ใช่ไม่สามารถกระทำ เราทำได้ทุกอย่าง และกระทำด้วยสุดความสามารถของเรา แต่สิ่งที่พระเจ้าทรงสนพระทัยนั้น มิใช่ขึ้นอยู่กับว่า ได้กระทำเพื่อพระองค์โดยไม่ได้หยุดยั้งเช่นนี้ นั่นไม่ใช่พระประสงค์ประการแรกของพระองค์ การปรนนิบัติพระเจ้านั้นไม่ควรคำนวณโดยผลที่มองเห็น ไม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย สิ่งที่พระองค์สนพระทัยที่สุดนั้น คือเราได้อยู่ต่อเบื้องพระบาทของพระองค์หรือเปล่า เราได้ชโลมพระเศียรของพระองค์หรือเปล่า ไม่ว่าเราจะมีสิ่งของอะไรที่มีค่าเช่นเดียวกับพระอบน้ำมันหอมนั้น เป็นสิ่งที่น่ารักที่สุดในโลกสำหรับเรา ข้าพเจ้าขอพูดอีกว่า นี่คือชีวิตที่หลั่งไหล ผ่านออกมาจากไม้กางเขน เรามอบให้แก่พระองค์ทั้งหมด เรื่องนี้คล้ายกับว่าสำหรับบุคคลจำพวกหนึ่ง แม้กระทั่งบุคคลเหล่านั้นที่ควรจะเข้าใจก็ตาม แต่นี่เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับพระองค์ และเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเสาะแสวงหา สิ่งที่เรามอบแด่พระองค์นั้น จะเป็นการปฏิบัติที่หมั่นเพียรเสมอ แต่พระเจ้าได้ทรงสงวนและยับยั้งสิทธิแห่งการปฏิบัติของเราไว้ชั่วคราว เพื่อเราจะได้พบว่าสิ่งที่ยึดเราไว้ในที่สุดนั้น คือการปรนนิบัติหรือตัวพระองค์เองกันแน่